สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ธนาธรร่วมลุ้นคะแนนอบจ.สมุทรปราการยอมรับผลยังสูสีพร้อมร้องเพลงตามสัญญาหากได้เก้าอี้ วันนี้ 1 กุมภาพันธ์ เวลา 17 นาฬิกาที่ศูนย์กีฬาเทศบาลเมืองบางเก้าอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการภายหลังเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งได้ปิดหีบเลือกตั้งเพื่อนับคะแนนทั้ง 6 หน่วยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าพร้อมด้วยนพดลสมยานนทนากุลผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเบอร์ 3 พรรคประชาชนและอำนาจนาคทรัพย์ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเบอร์ 3 พรรคประชาชนพร้อมครอบครัวเดินทางมาสังเกตการการนับคะแนนธนาธรเปิดใจหลังทั้ง 6 หน่วยเลือกตั้งมีคะแนนนำคู่แข่งทั้งหมดจากการดูการนับคะแนนมาได้ประมาณ 20 นาทีแล้วทั้งผู้สมัครนายกอบจ.และผู้สมัครสอบจ.มีคะแนนนำอยู่และจากการเช็คข่าวทราบว่าทั้งอำเภอบางพลีผู้สมัครนายกอบจ.และสอบจ.ก็นำทั้งอำเภอแต่ทางฝั่งตะวันตกของจังหวัดไม่ว่าจะเป็นทั้งอำเภอพระประแดงอำเภอเมืองสมุทรปราการหรืออำเภอพระสมุทรเจดีย์คะแนนยังคงสูสีกันอยู่ระหว่างเบอร์ 1 กับเบอร์ 3 ก็ขอให้ติดตามคาดว่าอีก 1-2 ชั่วโมงก็จะทราบผล ส่วนพื้นที่ไหนที่กังวลว่าจะไม่ได้นั้นธนาธรระบุว่าฝั่งตะวันตกของจังหวัดสมุทรปราการที่เห็นอยู่ว่าคะแนนตอนนี้ใกล้เคียงกันอยู่แต่หากดูคะแนนที่นี่ทิศทางเดียวกันคะแนนอยู่ที่ 70-30 เป็นคะแนนของเรา 70% ส่วนอีก 30% เป็นของคู่แข่งจึงต้องมาคอยติดตามว่าในอำเภอชั้นในผลจะเป็นอย่างไร ธนาธรกล่าวต่อไปว่าหากว่ากันตามตรงก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นเพราะเรามั่นใจแต่ก็ประมาทไม่ได้และที่นี่เราก็มั่นใจชัวร์แล้วเพราะทุกกระดานเหมือนกันหมดแต่กังวลใจอยู่ในเรื่องของผู้มาใช้สิทธิ์เพราะหากดูทุกหน่วยในศูนย์กีฬามีผู้มาใช้สิทธิ์ประมาณ 50% ต้นๆเท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยมากและการจัดการเลือกตั้งวันเสาร์ไม่เวิร์กคนมีสิทธิ์เลือกตั้งมาใช้ได้แค่ครึ่งเดียวและในทางยุทธศาสตร์ถือว่าพรรคเราลำบาก เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ตั้งเป้าว่าประชาชนชาวสมุทรปราการจะออกมาใช้สิทธิ์ถึง 65% ธนาธรตอบว่าไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เลยหากดูข่าวที่ออกมาแต่ละอดวันคิดว่าคงไม่มีจังหวัดไหนถึง 65% ซึ่งรอดูสรุปตอนเย็นนี้ก็น่าจะรู้หากจะมีเลือกตั้งวันเสาร์ก็ต้องกำหนดให้เป็นวันหยุดและในช่วงค่ำวันนี้ตนเองจะเดินทางไปให้กำลังใจแกนนำพรรคและผู้สมัครณที่ทำการพรรคประชาชน นอกจากนี้ธนาธรยังตอบคำถามสื่อมวลชนถึงการร้องเพลงหากพรรคประชาชนได้เก้าอี้นายกอบจ.ว่าตนเองพร้อมทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดเลย